รับเช่าพระนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอครับ
เชิญครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs>
นะครับ สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมนะ วันนี้คือสถานการณ์ห้างตอนนี้คือเขาขยับมาใกล้กันมากนะ ขยับความสัมพันธ์ระหว่างตู้เรากับตู้
พี่แชมป์เนี่ยพี่แซมมี่
พี่แซมมี่นะครับ ร้านวิโรจน์พรหมชรเด็กใกล้กันมากนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยนำพระมาถ่ายคอนเทนต์กับพี่แชมป์เลยนะครับ วันนี้เราได้ปุ่งมา2 องค์นะครับเอาเรียวๆเลยแล้วกัน พี่แชมป์
ฮะ
ไอ้ที่เราไปเที่ยวผู้หญิงล่าสุดเอง
กูเคยไปกับมึงแล้วเคยไปกับมึงแล้ว
พูดเล่น แล้วเป็นไงถูกใจป่ะ
เออดี
<laughs> เออออไว้ก่อน
ไอ้นี่เราพออยู่ใกล้กันแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
รำคาญ
ฝ่ายกูเก่าแล้วไม่ขายแล้วอย่างพระศิวลีเนี่ยเล่นเป็นไหม
ชื่อวลีอะไรอ่ะ
พระศิวลีเนื้อผง
วลีอะไรวะ
สมัยก่อนเล่นเป็นหมื่น
เดี๋ยวนี้กี่ร้อย
700 700 เอานี้ดีกว่าเอาทางพี่ก่อนดีกว่าซื้อใหม่ยังไม่ได้ส่องเลยเนี่ย
ขายอยู่แล้ว เอามึงส่องกันเลยเอากล้องมาปะเนี่ย
สวยมาก ไอ้ยืมกล้อง
พี่ชายนะฮะ
แต่ผมบอกพี่ไว้ก่อนนะว่าเหรียญพวกเนี้ยถ้ามีรอยจิกๆเนี่ยเขาไม่นับกันแล้วถ้าขยื่นละลานหน่อยๆก็ไม่เป็นไร
อ่ะเขาก็เป็น
อ่ะไม่เป็นไรหรอก มั้ง
นี่ความรู้สึก
อันนี้สวยเหรียญนี้สวย
โอ้ยเมื่อกี้ยังมีรอยเยอะอยู่เลย
ยังส่องดูก่อน
มาดูดิ
10,000เหรียญ11 บัง
ทำไมมันแพงจังวะ
เอาราคาเปิด
บ้าไปแล้วโอ้โหไอ้โจ
<laughs>
8,000ได้ป่ะร้านนู้นเท่าไหร่อันนี้แท้ปะเนี่ยอันนี้
เอา 1,500แล้วพี่เอาหมื่น
เดี๋ยวขอตอบคนนั้นเป็นที่รักก่อนเดี๋ยวขอตอบคนนั้นเป็นที่รักก่อน
เฮ้ย
นี่
คนที่ไปเที่ยวมานะ
ไอ้
ตอนแรกนะพี่แชมป์ไม่กินไม่เที่ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิด
ไม่ทันแล้วล่ะเอามาคู่เลยมัดรวมมาเลย
เอามันรวมนะ
ใครกลัว
อันนี้ได้ 1,500แล้วกัน ได้ 1,500แล้วกันอันนี้สวยอยู่สวยอยู่พี่
ไม่มันแหว่งไหนกอบ
เฮ้ยโดยรวมนะภาพลักษณ์ดี
คือแหว่งอ่ะ
เอา 11,000แล้วกันนะ
9,000แล้วนะ
ได้ 10,000เหรอพี่ ได้ 10,000ซื้อมา
อ๋อ แล้วอันนี้เท่าไหร่
9,900เนี่ย
โอ้โห
รอโอ้น่าสงสารเนอะ
ใช่
ทำไมหลักร้อย
ซื้อมา 9,900
เชื่อได้เหรอวะ
เชื่อได้ไหมล่ะที่ผ่านมา
ไม่ได้เลย
อันนี้ได้ 4,500อันนี้แพงหน่อย
มันแพงจังวะ
อะ
ตอนนั้นกูถามมึงบอกขายได้
แพงต่อ
2,000
อันนั้นไม่แท้เอาล่ะโอ้โหพี่เปิดแพงกันเลยดิสายอื่นเขาเล่นกันแพงหมดแล้ว
แท้ กระบาทวะเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาละเอาสายเราถูกหน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวมาดูซื้อกิ่งแต่ 20,000เนี่ยสำลิดผลนะวะนะครับตอนนี้เท่าไหร่พี่สมมติว่า
เหลือ 10,000
เดี๋ยวมา นี่
นี่แหละฮะ
เนี่ยจะไม่อยากจะด่าเลยพูดดราม่าเนี่ยนี่ 10,000
12,000อ่ะ
เน็ตเลยนี่ 2,500ซื้อมา 2,000 จริงพี่
มันก็ขายได้ราคานี้ไม่ใช่เหรอกอบ
ก็ขายได้ 3,000 ขายได้เบียด
ขายใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะขายเจดไอ้เจดขายไปเจดศิวลีขายไปล่าสุดเท่าไหร่ตรงศิวลีแบบนี้ผมเอาจริงๆเลยเนี่ยแบบเนี้ย
2,500
3,500
นะใช่ไหมสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าก็
ถือว่าได้ราคาอยู่นะ3,500 โอเคจบ
พูดไทย ไปแค่นี้แหละมึงมีค่าแค่นี้แหละ
มึงไปแล้วหมดประโยชน์แล้ว มีค่า
เจดดาวเทียมนี่มือตัดต่อของทีมงานนะครับ
เวลาที่เธอเหงา
มือหนึ่งฮะ
ใช่
ไร้ประโยชน์ที่สุด
คลิป2 นาทีตัด4 วันนะครับ
5 วัน
เอา5 วัน คืออย่างนี้เดี๋ยวจะบอกนะครับไอ้ตังมาอย่างไวเลยไอ้เหี้ย
สีวลี1,500ได้ไหมครับพี่
ขัดอยู่นั่นน่ะ ไม่ผมจะบอกว่าบ้านนี่พระจริงๆไม่ลงหรอกเป็นเศรษฐกิจแต่ว่าพอเราเอามาขายแพงปุ๊บโม้หรือเปล่าคอนเทนต์หรือเปล่าพอขายถูกปุ๊บโอ้โหเสียราคาพระตกหมดมึงจะให้กูขายราคาไหนเนี่ย
เราใจไม่ถูกกันนะ
พูดใจไม่ถูกเลยเนี่ย เหนื่อยสังคม
เอ้ย
มัธยมไอติม
เอ้ยมีไหมด่าแรงๆอีก
พวกซื้อดีนี่ต้องแบบเอาชนะซื้อดี
เอ้ ยยิ้มยิ้มชอบใจ
เดี๋ยวสั้นๆเลยตอนนี้เก็บหลวงปู่หมุนเนี่ยไป กี่ล้านเลยพี่
ไม่รู้
คร่าวๆแล้วผมประเมินเนี่ยต้องมีประมาณ7 7 8
78นี่คือ
7 800 อะไรของมึงอะ
เอ๊ะก็ไม่รู้อ่ะ
7 8 ล้านเลย
โอ้ย
ดูดิ
สุดจัดประดัดบอก
ตั้งแต่กูเล่นมาทั้งชีวิตเนี่ยเกือบ10 ปีเนี่ย
เป็นไงฮะเท่าครับ
ไม่เคยมีบูนเกินล้านเลยไม่เคยมีบูนเกินล้านเลย
เท่าครับ
อันนี้มาซื้อจริงจังกี่ปีแล้วพี่
2 ปีแล้วมั้ง
2 ปีขายไม่หมดหรอกปีหนึ่งอะ ขนาดนี้ขายไม่หมดหรอก เนี่ยมือตัดต่อมานี่เลยพอเราเนี่ยเราตัดคลิปลงไปเนี่ยนะความละม้วนละไม้ละมุงละมวยเนี่ยต้องใส่ไปอย่างเหรียญ18 บางเนี่ยนะครับจบไป 10,000 บาทเนี่ยมึงต้องอินเสิร์ตแล้ว
อ่า
เข้าใจป่ะให้เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราซื้อพระลักษณะแบบนี้
โอเคมันใกล้ไป
อันนี้ประชด ไม่เคยพอดีสักเรื่องมึงอะ เคยดูคลิปคนอื่นบ้างคอนเทนต์ที่เขาดังๆอะ
ทำไง
เหรียญหมุนเงินหมุนทอง18 บางปี42ไหลไม่ผดนิยมแล้วก็สอง
เป็นไง
ผมซื้อได้ 10,000 บาทครับ แล้วชาวพันนะครับ
ครับ เดี๋ยว
เอา
ใช่เหรอ
ได้คลิปก่อนได้คลิปตัว
นี่ พระศิวลีเนี่ยผมวัดไตรมิตรปี43นะเดี๋ยวจบเลยนี่นะครับก็2 องค์นะครับนะ18 บางกับพระผงศิวลีแบบนี้ก็ประมาณ 2-3 พันนะไม่แพงว่า 3,000 บวกลบแล้วกัน
โอเค
นะครับมีพระเครื่องก็ส่งมาตาม ข้อมูลด้านล่างนี้เลยเพิ่งตื่น
ครับผมนี่หน่อย
นะครับสำหรับโบ๊ะบะพระเครื่องวันนี้นะขอลาไปก่อนส้มโจย ส้มโจยได้ไหมแชมป์
สุบโจไหมพี่
โจยก็โจย
ส่งไปโจยส่งไปโจยให้หมดเลย